DZee Gamer ภูมิใจเสนอ Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกรียนถ้าพร้อมกันแล้ว เราได้ เคยไหมครับพี่น้องครับเมื่อเราเล่นโทรศัพท์อย่างเพลินๆมันก็มีอาการค้างบ่อยๆหรือตอนที่เราเล่นเกมกำลังมันๆและมันก็กระตุกอะไรงี้และวันนี้เราก็มีตัวช่วยให้กับทุกคนนั่นก็คือ Nox Security ซึ่งมันจะช่วยคุณได้อย่างแน่นอนทั้งการสแกนและกำจัดไวรัสในโทรศัพท์ล้างข้อมูลขยะออกจากมือถือแก้ปัญหาความจำไม่พอแถมช่วยเร่งความเร็วของเกมได้อีกด้วยอ้าวมันสุดยอดจริงๆเลยแถมตอนนี้ทาง Nox Security ก็มีกิจกรรมแจกรางวัลเพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปและกดร่วมกิจกรรมฟรีไฟและเมื่อทำภารกิจรายวันครบแล้วคุณก็มีโอกาสเปิดกล่องสุ่มรางวัลแถมก็มีการแจกรางวัลอีกมากมายรวมทั้ง iPhone 13 Pro Max เพชรในเกม Free Fire บัตรเติมเงินมือถือและอื่นๆอีกมากมายนะครับบอกเลยว่าแจกฟรีแจกทุกวันและกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 28 มกราคมนี้นะครับสามารถโหลด Nox Security ได้ใน Play Store หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description แล้วนะครับไปโหลดเลยโหลดเดี๋ยวนี้ จากคลิปที่แล้วเจ้า DZee ขยี้ส้นตีนก็ได้เกรียนในโลกที่ 3 และได้ใช้ดาบโยรุสุดโหดในการกระหน่ำใส่พวกหน้าส้นตีนอย่างโมมันจากนั้นพี่แกก็ได้ใช้ผลบิ๊กมัมและได้อัพ mastery ให้กับมันไปด้วยจนในวันนี้พี่แกก็ต้องเดินทางกันต่อไปในโลกแห่งโจรสลัดเกรียนแห่งนี้ล่ะครับลุยไปเลยโฮคาเงะตัวน้อย ในตอนนี้เจ้าซีก็ได้โผล่มายังโลกที่ 2เพราะพี่แกแอบมาซื้อผลสักกันหน่อยนึงจากนั้นเราก็ได้ซิ่งมายังคาเฟ่เพื่อที่จะสุ่มผลก่อนเลยล่ะครับและผลที่เราได้ก็คือผลไฟแล้วเฮ้ยอะเฮ้ยหน้ามือแล้วนี่เกอทำให้พี่แกได้พามันมาเก็บไว้ในกล่องสมบัติเลยและเราก็สังเกตเห็นใบล่าค่าหัวของเราด้วยแหละล่อแคนได้เลยนะมึงนะและเจ้าซีก็ได้ซิ่งมายังกินโซนและเราก็ได้มาคุยกับกัปตันเพื่อที่จะกลับมายังโลกที่ 3 ต่อเลยล่ะครับเมื่อมาถึงโลกที่ 3 เจ้าซีก็ได้มารับ quest และได้ไปสู้กับพวกหน้าส้นตีนแถวๆนั้นเพราะว่าเป้าหมายแรกของเราคือการฟาร์ม mastery ของผลบิ๊กมัมให้มี mastery ถึง 350 เพื่อที่เราจะได้ skill สุดท้ายของมันมาล่ะครับและเราก็เห็นว่าเวลของเรามันสามารถรับ quest ที่ใหม่ได้พี่แกก็เลยรับ quest ใหม่และได้ไปสู้กับพวกหน้าส้นตีนที่ด้านบนของเมืองต่อเลยแต่การใช้ผลบิ๊กมัมในการฟาร์มครั้งนี้มันก็เป็นไปได้ยากพอสมควรเพราะว่าพวก creep มันอึดเกินทำให้เราต้องขอให้เพื่อนของเรามาช่วยเราฟาร์มอีกแรงเลยล่ะครับฟาร์มกันไปฟาร์มกันมาและเราก็ได้ใช้เวลานานมากกว่าจะขึ้นแต่ละ mastery นี่หอบแดกกันเลยทีเดียวแต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้พี่แกก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนแต่พอเราฟาร์มไปสักพักเพื่อนของเราก็ได้มาบอกครับว่าเจ้าบอสของเกาะนี้มันเกิดแล้วล่ะทำให้เจ้าซีได้เดินทางมาที่หลังเกาะและได้สู้กับเจ้าบอสสโตนเลยเราก็ได้ใช้ผลบิ๊กมัมยิงใส่ส้นตีนของมันจนเมื่อมันตายเราก็ได้ mastery มาถึง3 mastery เลยล่ะครับอ้าวน้อยนิดแถมในการฆ่าบอสครั้งนี้เพื่อนของเราก็ได้หมวกของเจ้าบอสนั้นมาด้วยและใส่เราถึงไม่ได้ล่ะนี่จากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาทำภารกิจเดิมคือการฟาร์ม mastery ของผลต่อซึ่งตอนนี้ก็มีเพื่อนของเรามาช่วยฟาร์มเยอะขึ้นจนเรานั้นฟาร์มง่ายขึ้นแบบ 300%กันเลย เจ้าซีก็ได้รับ quest และกลับไปสู้กับพวก creep อยู่ 10-20 รอบจนในที่สุด mastery ของเราก็ถึง 350 แล้วล่ะทำให้เราได้ skill สุดท้ายสุดโหดมาแล้วเว้ยแต่พลังนี้มันก็โหลดช้ามากมากถึงมากที่สุดเลยล่ะอีดอกแต่พลังของมันก็รอยพอสมควรเลยล่ะครับจากนั้นพี่แกก็อยากที่จะลองของสักหน่อยเจ้าซีก็ได้ spawn เรือเพื่อที่จะซิ่งไปยังเกาะอื่นเลยจากนั้นพี่แกและทีมงานก็ได้ซิ่งมายังเกาะไฮดราและเราก็บินเหมือนก้อนขี้ขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับอีป้าหน้าส้นตีนเลยว่าแล้วเราก็ยิงกระหน่ำใส่มันและเราก็ให้เพื่อนของเราเป็นตัวแทงจนอีป้าหน้าเอ๋อนั้นตายหาไป <laughs> สะใจกูได้ฆ่ามนุษย์ป้าจากนั้นเราก็ได้กระดึบกระดึบและบินกลับมายังเรือแต่เรือมันอยู่ไหนล่ะครับนี้และเราก็ได้ซิ่งเรือน้อยลอยวนและก็กลับมายังเกาะแรกเพราะว่าเจ้าซีมันอยากที่จะลองผลอื่นๆดูบ้างพี่แกก็ได้มาคุยกับคนขายผลและเจ้าซีก็จัดการใส่ผล Shadow เลยมันก็ทำให้รอบๆตัวของพี่แกมีเหมือนก้อนตดสีดำอบอวนอยู่เลยล่ะครับโอ้น่ากลัวว่าแล้วเราก็ได้ซิ่งเรือน้อยออกไปนอกทะเลอีกครั้งจนเรามาถึงเกาะต้นไม้ใหญ่และด้วยความรีบพี่แกก็รีบขึ้นไปก่อนเพื่อนเลยแต่ทันใดนั้นเราก็หลงแล้วเว้ยแล้วทางข้ามันอยู่ไหนล่ะนี่เบลอจริงๆเลยกูทำให้เพื่อนของเราต้องมาตามกันเลยทีเดียวล่ะครับว่าแล้วเจ้าซีก็ได้ใช้ skill แรกของผลมืดโจมตีใส่เจ้าบอสซึ่งมันก็ต้องเล็งดีๆนะครับไม่งั้น skill ของเราก็จะไม่โดนแต่เมื่อเจ้าบอสตัวนี้ตายห่าเราก็ไม่ได้ mastery มาสักแดงเดียวเลยล่ะครับอะไรกันครับเนี่ยแต่เจ้าซีมันก็ไม่ยอมไว้พี่แกก็ได้ซิ่งเรือน้อยลอยวนไปยังเกาะบิ๊กมัมเพื่อที่จะฆ่าเจ้าบอสของมันให้จงได้พี่แกก็ได้กระดึบกระดึบขึ้นมายังด้านบนและได้พุ่งไปสู้กับมันทันทีเจ้าซีก็ได้กระหน่ำใส่มันใช้ทั้งหมัดสายฟ้าและพลังแห่งผลมืดแต่ด้วยความกล้าเกียนที่เรามีมันก็ทำให้เราโดนเจ้าบอสตัวนั้นตบจนเรานั้นตายห่าตายโหงไปเลยล่ะครับ <laughs> ส้มนำหน้ามึงทำให้เจ้าซีได้โผล่มายังเกาะแรกและพี่แกก็รอเพื่อนของเราจัดการมันจนเรานี่ได้ mastery มาเต็มเลยล่ะครับโอ้โห159 mastery กันเลยแหละทำให้เราได้ skill ที่ 2 และที่ 3 ของผลนี้มาเลยแต่พี่แกก็อยากที่จะตบบอสต่อล่ะครับเราก็เลยซิ่งเรือน้อยของเราออกไปอีกครั้งจากนั้นพี่แกก็เลยลองบินดูซึ่งมันก็เหมือนก้อนขี้สีดำที่มีก้อนขี้น้อยๆบินอยู่รอบๆข้างด้วยแต่การบินของผลนี้มันก็จะหมดด้วยนะครับจนเรานั้นเกือบตกน้ำตายกันเลยทีเดียวเจ้าซีก็ซิ่งขึ้นมาบนเกาะเต่าจนเราได้มาเจอกับบอสช้างนรกและพี่แกกับเพื่อนๆก็ได้รุมกระหน่ำใส่มันเจ้าซีก็ได้ใช้ทั้งหมัดใช้ทั้งผลใส่ไอ้หน้าส้นตีนตัวนั้นจนมันนี่ตายห่าตายโหงไปและในการต่อสู้ครั้งนั้นเราก็ได้เห็นขาดำ V2 ของเพื่อนเรามันก็ทำให้เจ้าซีนี่อยากได้ขึ้นมาด้วยอ่ะหนูอยากได้นี่พี่บ่าวแต่ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อพี่แกก็ได้มาสุ่มผลที่แมนชั่นและผลที่เราได้ก็คือผล Falcon ล่ะครับ <laughs> กาจริงเลยกูอ่ะจากนั้นทีมงานของเราก็ได้รวมตัวกันเพื่อที่จะถามว่าเราจะไปไหนกันต่อดีวะเฮ้ยและเพื่อนของเราก็ได้เปิดประตูมิติจนมาโผล่ที่เกาะไฮดราเลยแต่ตอนนี้เจ้าบอสอีป้ามันก็ยังไม่เกิดทำให้เราต้องบินเหมือนก้อนขี้มาอย่างด้านล่างและเราก็ได้มารับ quest จากคนเฝ้าประตู และเจ้าซีก็ได้ไปสู้กับบอสตัวนั้นเลย และพอเราฆ่ามันได้เสร็จเจ้าซีก็ได้ใช้วิชามารเพื่อที่จะแอบเข้ามาด้านในเกาะและเราก็ได้เข้ามาถึงรังของเจ้าบอสลับตัวนี้ได้ ว่าแล้วเราและทีมงานก็กระหน่ำใส่มัน และเพื่อนของเราก็มีผลพาตื่นถึง2คน แต่ด้วยความโหดของเจ้าบอสตัวนี้ มันก็ทำให้เจ้าซีนี่เกือบตายหากันเลย และในตอนนั้นไอ้โจรสลัดมันก็เกิดพอดีแล้วเว้ยเจ้าซีก็เลยรีบรีตัวเองจนกลับมายังเกาะแรก และได้ซิ่งเรือน้อยด้วยความเร็วไปยังเกาะกลาง แต่เมื่อมาถึงมันก็มีเพื่อนของเราฆ่ามันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับเอาเฮ้ยใคร และด้วยความผิดหวังเจ้าซีก็ได้กลับมายังเกาะแรก และพี่แกก็อยากที่จะลองผลอื่นดูบ้างทำให้เราได้มาคุยกับคนขายผลอีกครั้ง และผลที่เราเลือกรอบนี้ก็คือ ผลพิษละเว้ยที่ skill แรกของมัน คือการปล่อยพิษร้ายๆใส่ศัตรูได้ แต่ในตอนนั้นเพื่อนๆของเราก็ได้บอกครับ ว่าไปตีบอสแอดมินกันเถอะทำให้เจ้าซีได้มาเปลี่ยนเป็นผลมังกร และเพื่อนของเราก็ได้พา warp ไปยังปราสาทแห่งหนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็ยังมีอาคีไม่ครบล่ะครับทำให้ในระหว่างนั้น พี่แกก็อยากที่จะเปลี่ยนผลอีก และเราก็เลือกเป็นผลน้ำแข็ง จากนั้นเจ้าซีก็ได้ซิ่งด้วยไอซ์สเก็ตกลับมายังเกาะกลางนั้นเลย และเราก็ได้มายืนบนบัลลังก์ของที่นี่ด้วย <laughs> กูเป็นหัวขังเงี้ยแล้วเว้ยเฮ้ยซึ่งในการเรียกบอสแอดมินนี้ เราก็ต้องตามกดปุ่มให้ครบล่ะครับ แต่ปุ่มหนึ่งมันก็อยู่ด้านบนของหอคอยแล้วเว้ย และด้วยความที่เราใช้ผลน้ำแข็ง มันก็ทำให้เราขึ้นไปดูยากมาก ขึ้นไม่ได้เลยนี่กูทำให้เจ้าซีโมโห และได้กลับมายังเกาะแรกเริ่ม เพื่อที่จะเปลี่ยนไปเป็นผลไฟเลย ว่าแล้วเราก็ได้ซิ่งเรือกลับไปยังเกาะกลางนั้นอีกครั้ง และเราก็ได้บินขึ้นไปด้านบนหอคอย และได้เจอกับปุ่มที่ 2 จากนั้นเราก็ได้ไปต่อมายังปุ่มที่ 3 แต่ตอนนี้ทีมงานของเราก็มีอาคีสียังไม่ครบนะครับ เราก็เลยอดเรียกเจ้าบอสแอดมินมาเลย อะไรกันเนี่ยแหละมึงพากูมาใส่ดิซึ่งตอนนี้เจ้าซีก็คิดภารกิจใหม่ได้ นั่นก็คือคลิปนี้เราก็ต้องทำขาดำ V2 ให้ได้ล่ะครับทำให้พี่แกได้กลับมายังเกาะแรก และได้เปลี่ยนกลับมาเป็นผลพาอีกครั้ง และเราก็ได้มา spawn เรือกล้วยเร็วจี๊ดและได้ซิ่งไปยังเกาะกลางอีกครั้งเลย แล้วมึงจะไปไปมามาทำเผื่ออะไรเนี่ยเจ้าซีก็ได้วิ่งมาข้างในปราสาทอีกครั้ง และได้มาซื้อขาดำจากเจ้าผมเหลือง แต่ตอนนี้ขาดำของเราก็มี mastery อยู่ที่ 301 ซึ่งเราก็ต้องทำ mastery ถึง 400 เพื่อที่จะทำขาดำ V2 ให้ได้ล่ะครับ พี่แกก็ได้ซิ่งเรือกล้วยอย่างเร็วจี๊ดมายังเกาะเตาและได้เข้ามายังแมนชั่น เพื่อที่จะ restat ด้วยเงิน candy มาเลย แต่เพื่อนๆของเราก็ได้เตือนครับ ว่าขาดำ V2 มันฟาร์มยากมากเลยนะพี่ แต่ด้วยความอยากได้ของพี่แก เจ้าซีเลยขอช่วยทีมงานมาช่วยฟาร์มอีกแรงเลย แต่พี่แกก็จัดการซื้อ EXP คูณ2เข้าไปด้วย จากนั้นมหกรรมการฟาร์มครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้เริ่มขึ้น เจ้าซีผลพาตื่นบวกกับขาดำสุดเชื่องช้า ก็ได้การนำใส่พวกหน้าส้นตีนพวกนั้น จน mastery ของเราเพิ่มทีละนิด2นิด และพี่แกก็ได้ฟาร์มต่อเรื่อยๆ แต่ด้วยความช้าของขาดำมันก็ทำให้เรานี่รำคาญมากๆกันเลยแหละครับ ใส่ที่ชาพะเนละเนี่ยและเมื่อ mastery ของเราถึง 333 เจ้าซีก็ได้มาดูที่หลังเกาะและเมื่อเห็นว่าเจ้าบอสของที่นี่เกิดแล้ว พี่แกก็ได้รีบมารับ quest และได้มุ่งหน้าไปตบมันเลย และเรากับทีมงานผลพาตื่นอีก 3 คน ก็รุมตบมันจนตายหาไป และเราก็ได้ mastery มานิดหน่อยด้วย และเราก็ต้องฟาร์มที่นี่ให้เวลถึง 575 เราจึงสามารถเปลี่ยนที่ฟาร์มได้ล่ะครับและในที่สุดเราก็เลเวลถึงตามนั้นเจ้าซีก็ได้มา spawn เรือกล้วยและได้มุ่งหน้าไปยังเกาะต่อไปทันทีแต่ในตอนนั้นเพื่อนของเราก็ได้บอกล่ะครับว่าเจ้าบอสช้างนรกมันเกิดอีกแล้วเว้ยทำให้เจ้าซีได้ซิ่งเรือกล้วยมายังเกาะเต่าและได้มุ่งหน้าไปหามันทันทีว่าแล้วเจ้าซีก็รุมตบใส่เจ้าบอสช้างนรกแต่ด้วยความเชื่องช้าปาปิก้าบูดของท่านี้มันก็ทำให้เรานี่เกือบตายกันเลยแหละแต่สุดท้ายเราก็ฆ่ามันได้ล่ะครับและเมื่อฆ่าเจ้าบอสตัวนั้นมาได้พี่แกก็รีบซิ่งเรือกล้วยมายังเกาะไฮดราซึ่งที่นี่แหละคือเป้าหมายต่อไปในการฟาร์มของเราและเมื่อมาถึงเกาะนี้พี่แกก็จัดการเซตจุด spawn ไว้ก่อนเลยเผื่อว่ากูจะตายห่าอะไรเงี้ยเนาะจากนั้นเจ้าซีก็ลองวิ่งมาที่ด้านบนเพื่อที่จะดูว่าอีป้าตัวนั้นมันเกิดหรือยังนะจ๊ะและแล้วมันก็จะเอมาพอดีทำให้เจ้าซีรุมกระหน่ำ summer sale ใส่มันเลยและเมื่อมันตายห่าเราก็ได้ mastery มา 3-4 หมาด้วยจากนั้นเจ้าซีก็ได้วิ่งลงมาด้านล่างซึ่งมันก็มีลานประลองอยู่แต่เราก็ไม่สนใจหรอกเพราะกูสู้ใครไม่ได้จริงๆและพี่เกก็ได้มารับ quest และก็ได้ไปสู้กับพวก creep หน้าส้นตีนพวกนั้นเพื่อฟาร์มเลเวลและ mastery ต่อเลยซึ่งตอนนี้เราก็ยังเหลืออีกประมาณ50 mastery ก็จะถึงเป้าหมายในการฟาร์มละครับแต่พี่แกก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับการฟาร์มขาดำนี้มากเพราะว่ามันช้าแบบสุดๆเลยเลยก็ต้องให้เพื่อนของเรามาช่วยฟาร์มและเจ้าสีก็ได้ฟาร์มที่นี่ต่อไปเรื่อยๆจนผ่านไปสักพักเราก็มีสายรายงานล่ะครับว่ามีบอสเกิดอีกแล้วละเว้ยทำให้เจ้าสีได้ซิ่งเรือกล้วยออกทะเลไปแต่ในระหว่างทางไอ้แย่นรกเจ้าทะเลมันก็โผล่มาทำให้เราต้องฆ่ามันให้ตายห่าไปก่อนเลยมาครับลุยมันไปเลยจัดมัน S S S ตายห่าหรือยังวะเนี่ยขึ้นหัวมันขึ้นหัวมันอยู่ไหนกูอยู่ไหน <laughs> โดนเต็มเต็ม โอ้ยท่านี้ก็เตะช้าซะเหลือเกิน S S ตายหายัง โดน เตะต่อย เตะต่อยอย่างมอมันกูต้องเตะอย่างเดียวท่าอื่นไม่มีเลยนะท่าอื่นไม่มีเรียบร้อย จากนั้นเจ้าซีก็ได้ซิ่งเซอร์พรีมายังเกาะบิ๊กมัมและเราก็ได้กระหน่ำใส่มันต่อแต่เมื่อเราแปลงร่างเป็นพระตื่นในห้องของมันมันก็ทำให้เรานี่ดูยากมากพี่แกก็ได้ตบมั่วๆจนเจ้าบอสหน้าส้นตีนตัวนั้นตายห่าไปอีกตัวเลยล่ะครับโอ้โหเหนื่อยอย่างแรงเลยก็และเราก็ได้กลับมายังเกาะไฮดราและพี่แกก็ได้ฟาร์มต่อที่นี้ที่เดิมไปเรื่อยๆฟาร์มกันมาแล้วก็ฟาร์มกันไปเราก็เลเวลถึง 1,600 แล้วล่ะครับทำให้พี่แกได้มารองรับ quest ใหม่ซึ่งมันก็อยู่แถวๆด้านบนแต่ในตอนนั้นเจ้าบอสอีป้ามันก็เกิดมาอีกแล้วล่ะทำให้เจ้าสีพุ่งไปตีหม้อมันเลยตบกันไปแล้วก็ตบกันมาเจ้าบอสตัวนั้นก็ตายห่าไปและเราก็ได้กลับไปฟาร์มต่อของเลเวล 1,600 เลยแต่เมื่อฆ่าพวกมันได้เราก็ต้องลงมารับ quest ไกลพอสมควรทำให้เจ้าสีนี้ได้กลับไปฟาร์มต่อที่เดิมเลยล่ะครับเว้ยหน่วยขี้คานขึ้นไม่แรงแล้วนี่เราก็ได้ฟาร์มต่อไปอีกนิดและในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จและเจ้าสีก็มี mastery ของขาดำถึง400แล้วเลยเว้ยเฮ้ยจากนั้นเจ้าสีก็ได้ซิ่งเรือกล้วยไปอย่างเร็วเพื่อที่จะไปยังเกาะกลางสุดใหญ่ยักษ์และเราก็ได้ขึ้นมาบนปราสาทเพื่อที่จะซื้อขาดำจากอีเจชมพู ซึ่งมันก็ต้องใช้เงิน 2.5 ล้าน บวกกับ fragment อีก 5,000 เลยล่ะครับอ้าวแพงชิบหาย และแล้วเราก็ได้ขาดำ V2 มาแล้วละเว้ย แต่ก็นั่นแหละครับ เราก็ต้องฟาร์ม mastery ใหม่ทั้งหมดเลยโอ้โห so sad เลยเกอซึ่งไอ้ขาดำ V2 นี้มันก็โจมตีเร็วพอสมควรเลยแหละ และมันก็เร็วกว่าขาดำแบบธรรมดาเยอะเลย และในตอนนั้นเพื่อนๆของเราก็ได้บอกครับว่าไอ้แย่ยักษ์เจ้าทะเลมันเกิดอีกแล้วละเว้ยทำให้เจ้าซีและเพื่อนๆได้ซิ่งเรือมาหามัน และรุมประชาทัณฑ์ใส่มันทันที จากนั้นเจ้าซีก็ได้เดินทางต่อมาที่เกาะต้นไม้ใหญ่และมุ่งหน้าไปตบเจ้าบอสของมันต่อ ซึ่งเจ้าซีก็ได้ใช้ขาดำ V2 กระหน่ำส้นตีนใส่มัน จนเรานี่ได้ mastery มาเต็มเลย และเราก็ได้ skill แรกของขาดำ V2 มาแล้วล่ะครับอ้าวโคตรเท่ละมั้ง จากนั้นเจ้าซีก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะบิ๊กมัมและได้กระหน่ำใส่เจ้าบอสตัวนี้อีกครั้ง จนเรานั้นได้ mastery มาถึง 200 กันเลยแหละ และเราก็ได้ skill ที่ 2 ของขาดำมาแล้วล่ะครับ และภารกิจของเราในคลิปนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และเราก็มาดูกันสิว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรต่อไปนะเว้ย อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ และเรื่องราวของ Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกียร์ในคลิปนี้ก็ได้จบลง และรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Blox Fruits The Series ใน EP ที่ 15 แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมกันมาตลอดเลยนะครับ อย่าทิ้งกันไปไหนล่ะ และในคลิปต่อๆไปนะผมก็อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับทำอะไร V2 ก็แนะนำกันได้เลย และในคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ สวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ